สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีชาวราศีกุมทุกท่านด้วยนะคะ กลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคยนะคะ ในรอบนี้เนี่ยอาจารย์จะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคมกันนะคะ สามารถรับชมได้ทั้งราศีแล้วก็ลัคนาเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าถ้าท่านใดที่ทราบลัคนาราศีเกิดเนี่ยอยู่ราศีกุมเนี่ยคำพยากรณ์ที่อาจารย์จะทิ้งไว้ให้ค่อนข้างที่จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะ อาจารย์ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น แต่ในรอบนี้เนี่ยอาจารย์อัดมาอย่างแน่นๆเลยเนื้อๆเลยนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีกุมนะคะ เอาคำพยากรณ์ที่อาจารย์จะทิ้งไว้ให้นี้นะคะไปบริหารจัดการดวงชะตาของคุณให้ได้ประสิทธิผลประสิทธิภาพ ถ้าคุณสามารถได้ประโยชน์จากคลิปที่อาจารย์ได้ทำเนี่ย อาจารย์ก็ถือว่าดีใจแล้วก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่อาจารย์ได้ทำแล้วนะ ในเดือนนี้ชาวราศีกุมนะคะ ดาวประจำตัวของท่านก็คือดาวพระราหูนั่นเองนะคะ เลข8ได้โคจรนะคะ อยู่ในภพสหัชชะนะของท่านด้วยนะคะ และแถมทับกับดาวมฤตยูเลข0นะคะ แล้วก็ทับกับดาวพระอังคารด้วย ก็คือเลข3นั่นเอง แถมยังมีดาวพระเกตเลข9นะคะ ทับจุดเกิดของชาวราศีกุมอยู่ทำให้ชาวราศีกุมในเดือนกรกฎาคมนี้ จะเป็นคนที่มีอะไรที่ค่อนข้างที่จะ เป็นความคิดของตัวเองด้วย แล้วก็แถมยังมีลางสังหรณ์ที่ค่อนข้างแม่น หรือบางท่านอาจจะได้ไปพบปะ พบเจอกับเรื่องเหนือธรรมชาติ หรือเรื่องลึกลับสายมูเตลูก็ได้ หรือบางท่านอาจจะปีกแนวไปเลยนะคะ อยากไปปฏิบัติธรรม หรือไปฝึกสมาธิทางจิต หรือว่าไปวัด หรือไปเจอเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือความเชื่อต่างๆด้วยนะคะ และท่านเองก็ยังคงอยากจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการที่อยากจะเดินทางไปนั่นมานี่ อยากพบปะพูดคุยกับสังคมหรือเพื่อนฝูงด้วยนะ ช่วงนี้เนี่ยถือว่าชาวราศีกุมเนี่ยจะมีพลังแล้วก็มีไฟด้วย เนื่องจากว่าดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระราหูเนี่ยโคจรไปอยู่ในตำแหน่งธาตุไฟด้วยนะคะ แถมกลุ่มดาวพระอังคารจะเป็นธาตุลมด้วยทำให้ชาวราศีกุมเนี่ยจะมีไฟของความขยันความคึกคัก ความมีพลังบ้าพลังเลยนะคะ และบทที่จะขยันในเรื่องอะไร ก็จะขยันในเรื่องนั้นอย่างสุดเหวี่ยงเลยนะคะ ตัดสินใจอะไรก็จะรวดเร็วไม่รอช้า เรียกว่าไม่ชอบรอไม่ชอบอะไรที่มันชักช้าด้วยนะคะ และถ้าสนใจในสิ่งใดท่านก็จะมุ่งหวังในสิ่งนั้นด้วยนะ และเป็นไปได้บางท่านก็อาจจะคิดถึงเรื่องของการวางแผนนะคะ ในเรื่องของการงาน หรือบางท่านเนี่ยช่วงนี้ได้พบปะพูดคุยเจรจาหรือพบปะสังคมพบปะคนหมู่มากมากหน้าหลายตาด้วยนะ แต่ก็ต้องระมัดระวังนะ ใครที่ต้องมีการเดินทางบ่อยๆเนี่ยต้องระวังเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นระหว่างการเดินทางด้วยนะคะ ส่วนรายละเอียดลึกๆเนี่ยแต่ละเรื่องจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ เราก็มาเริ่มกันที่เรื่องของการเงินกันเลยนะคะอาจารย์จะเจาะลึกเลยนะเนื้อเน้นๆเลยนะคะในเรื่องของการเงินเนี่ยชาวราศีกุมดาวประจำตัวของท่านก็คือดาวพระพฤหัสบดีนะคะก็คือดาวประจำภพการเงินของท่านก็โคจรอยู่ในบ้านของดาวพฤหัสบดีด้วยนะคะก็คือภพการเงินของชาวราศีกุมนั่นเองแถมยังได้ตำแหน่งที่มั่นคงด้วยเรียกว่าตำแหน่งเกษตราธิบดีทำให้ในเรื่องของรายได้นะของชาวราศีกุมยังคงดีอยู่นะคะยังคงหาเงินง่ายหมุนเงินคล่องตัวด้วยแถมยังมีเกณฑ์มีโชคมีลาภด้วยนะคะบางท่านอาจได้โชคลาภจากคนอ่อนวัยกว่าหรือบุตรหลานบริวารของท่านเอาโชคเอาลาภมาให้หรือแม้แต่ใครที่เลี้ยงน้องกุมารนะคะก็อาจจะมีโชคจากเด็กๆก็ได้นะลองไปขอดูนะคะลองไปขอดูเผื่อเขาจะให้ท่านนะคะบางท่านได้เงินพิเศษนะคะจากเงินเดือน จากเงินที่นอกเหนือจากเงินเดือนเนี่ยเช่นค่าคอมมิชชั่นนะหรือเปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งจากงานที่คุณได้ทำบางท่านก็ได้โชคเกี่ยวกับเรื่องของรถบ้านอสังหาด้วยและบางท่านก็ได้เงินจากเรื่องความเสน่หานะคะหรือมีเพศตรงข้ามเนี่ยหยิบยื่นเงินมาให้ท่านส่วนท่านใดที่ทำงานทางด้านอสังหาริมทรัพย์ที่ดินเนี่ยนะก็มีเกณฑ์จะขายได้นะหรือได้ค่าเปอร์เซ็นต์ค่าคอมมิชชั่นจากงานตรงนี้เข้ามาด้วยนะช่วงนี้เนี่ยการหารายได้ของชาวราศีกุม ควรจะต้องเน้นในเรื่องของการโปรโมทให้เป็นที่รู้จักนะคะหรือจัดอีเวนต์นะคะตามที่ต่างๆจะได้เพิ่มยอดขายกับท่านด้วยนะคะและชาวราศีกุมเนี่ยก็มีเกณฑ์ได้ทรัพย์สินนะของมีค่าหรือได้มรดกอีกด้วยนะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะในวันที่12กรกฎาคมดาวพระพุธเลข4จะโคจรเข้าภพอริของท่านด้วยนะตามมาด้วยวันที่14กรกฎาคมดาวพระศุกร์เลข6เนี่ยจะโคจรเข้าภพปุตตะของท่านทำให้ช่วงนี้เนี่ยชาวราศีกุมอาจได้ที่ได้ทางทำมาหากินหรือใครขยับขยายนะคะต่อเติมที่อยู่อาศัยของท่านก็ได้นะหรือมีเกณฑ์จะขยับขยายสำนักงานหรือที่ทำงานของท่านเรียกว่าท่านจะเอาเงินไปใช้กับเรื่องตรงนี้หรือใช้ไปกับการรีโนเวทบ้าน คอนโดอสังหานะคะเพื่อปล่อยเช่าหรือเพื่อขายเก็งกำไรก็ได้นะหรือบางท่านก็อาจจะอยากจะมีธุรกิจนะเล็กๆเป็นของตัวเองทำเสริมนอกจากงานประจำด้วยอันนี้ก็ยังพอทำได้อยู่แต่ว่าจะเหนื่อยหน่อยนะจะเหนื่อยหน่อยนะอาจารย์ไม่แนะนำให้ใครลาออกจากงานแล้วมาลงทุนเต็มตัวในช่วงนี้ในระยะนี้ชาวราศีกุมหากเดือดร้อนเรื่องอะไร ให้เขาหาผู้หลักผู้ใหญ่นะท่านจะได้รับการช่วยเหลืออย่างเต็มที่บางท่านเนี่ยผู้ใหญ่อาจจะให้เงินมาลงทุนเลยก็ได้นะหรือบางท่านได้ร่วมงานทำกับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย อาจจะเป็นงานใหญ่งานโครงการที่ผู้ใหญ่เนี่ยได้มองเห็นความสามารถของท่านเราก็ให้ทำงานร่วมกันหรือทำงานแทนผู้หลักผู้ใหญ่เลยก็ได้แล้วปรากฏว่างานนั้นสำเร็จนะคะท่านก็จะได้รับเงินก้อนหรือว่าได้รับค่าตอบแทนที่ดีเข้ามาอีกด้วยนะหรือใครที่กำลังรอการปรับเงินเดือนปรับตำแหน่งเนี่ยขอให้คุณเร่งสร้างผลงานให้ดีนะคะในช่วงนี้เลยนะอาจารย์ได้ทำคลิปล่วงหน้าแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมั่นใจว่าคุณสร้างผลงานมาดีตลอดเนี่ยคุณมีสิทธิ์ได้สมดั่งใจหวังอีกด้วยนะหรือใครอยู่ในช่วงการเรียนการศึกษาในขั้นสูงเนี่ยก็มีโอกาสได้รับโอกาสที่ดีอาจจะได้ใบ certificate หรือว่าได้รับใบจบนะคะ ใบเชิดชูเกียรติเข้ามาด้วยนะและชาวราศีกุมบางท่านอาจจะมีการทำสัญญาข้อตกลงเกี่ยวกับเรื่องของที่ทางที่อยู่อาศัยอีกด้วยนะในวันที่17กรกฎาคมดาวพระอาทิตย์นะคะเลข1จะโคจรเข้าภพอารินะได้ตำแหน่งมหาจักรด้วยนะระยะนี้เนี่ยไม่เหมาะกับการลงทุนทำอะไรใหญ่ๆเลยนะหรือไม่เหมาะกับการลงทุนทำอะไรร่วมกับคนอื่นด้วยใครที่รอเงินปันผลหรือว่าเงินจากการร่วมหุ้นลงทุนเนี่ยอาจจะมีปัญหาสะดุดติดขัดหรือคำพูดไม่เป็นคำพูดนะโดยเฉพาะใครที่ลงทุนแบบแชร์ลูกโซ่เนี่ยต้องระมัดระวังถูกเชิดเงินถูกโกงด้วยนะคะอย่างที่ข่าวออกมาเป็นต้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ เอาเงินไปร่วมลงทุนกับคนอื่นก่อนหน้านั้นเนี่ย ก็ถือว่าดูให้ดีแต่ว่าระยะนี้เนี่ยก็ไม่ควรที่จะสร้างเพิ่มแล้วนะคะในระยะนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของกระเป๋าตังค์ของคุณด้วยนะการติดต่อพูดคุยนัดหมายเจรจาใดๆก็ดูจะติดขัดไม่ราบรื่นเลยนะในช่วงนี้ชาวราศีกุมเนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดระวังอย่าไปค้ำประกันใครอย่าให้ใครยืมเงินเด็ดขาดไม่งั้นเนี่ยคุณจะตกกระไดพลอยโจรกลายเป็นไปเป็นหนี้แทนคนอื่นได้หรือว่าต้องเป็นหนี้ร่วมกับคนอื่นอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะและอย่ามีเรื่องมีราวมีปัญหากับใครในช่วงนี้อย่าสร้างคู่กรณีอย่างเด็ดขาดเลยนะเพราะมันมีเกณฑ์ในเรื่องของการที่อาจจะไปพูดอะไรไม่ดีพาดพิงคนอื่นหรือว่าไปคอมเมนต์อะไรที่มันไม่ดีเนี่ยพาดพิงคนอื่นแล้วถูกฟ้องร้องเป็นคดีความได้นะแต่อย่างไรถ้าชาวราศีกุมเนี่ยระมัดระวังตัวในเรื่องดังกล่าวได้ปัญหาต่างๆมันจะไม่เกิดนะเพราะอาจารย์ได้บอกแล้วว่าเรารู้ดวงชะตาล่วงหน้าแล้วเนี่ยยังไงเสียนะเราต้องระมัดระวังตัวในเรื่องที่มันไม่ดีมันจะได้ไม่เกิดขึ้นนะคะและจะไม่มีผลกระทบกับการเงินของคุณอย่างแน่นอนนะในวันที่ 28 กรกฎาคมดาวพระพุธเลข 4จะโคจรเข้าสู่ภพปัตตนิของท่าน นะเล็งมาที่จุดเกิดของท่านด้วยนะและแถมได้ตำแหน่งมหาจักรและราชาโชคด้วยทำให้ช่วงนี้ชาวราศีกุมเนี่ยต้องวางแผนในเรื่องของการใช้จ่ายเงินให้ดีเลยนะคะการเงินอาจจะมีเกณฑ์ติดขัดล่าช้าไม่ทันใจหรือมีขั้นมีตอนต่างๆเข้ามาวุ่นวายเลยนะคะแต่หากท่านใดที่ฟังคลิปนี้และรู้เท่าทันวางแผนดีฟังมาถึงวินาทีนี้แล้วเนี่ยท่านถือว่าท่านจะได้กำไรจากการฟังอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมนะคะในเดือนนี้เมื่อฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยท่านต้องแบ่งสรรปันส่วนในเรื่องของการเงินนะจะได้ไม่มีปัญหาเกิดขึ้นก็ขอให้ชาวราศีกุมเนี่ยพยายามนะคะแบ่งสรรจัดส่วนการเงินให้ดีว่าจะใช้หรือจะเก็บส่วนที่เก็บเนี่ยต้องเก็บจริงๆอย่าเพิ่งเอามาใช้นะเพราะมีเกณฑ์ในเรื่องของการที่ว่าถ้าคุณลงทุนหรือว่าคุณต้องการเงินเร็วๆเนี่ยช่วงปลายเดือนนี้เป็นต้นไปเนี่ยมันจะช้าสักนิดนึงติดขัดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องวางแผนให้ดีนะทีนี้เราก็มาดูกันในเรื่องของการงานกันบ้างค่ะงานในเดือนนี้นะคะดาวการงานของชาวราศีกุมเนี่ยคือดาวพระอังคารเลข3นะคะยังโคจรอยู่ในภพสหัชชะได้ตำแหน่งที่มั่นคงด้วยก็คือตำแหน่งเกษตราธิบดีทับกับดาวพระราหูเลข8คือดาวประจำตัวของท่านทับกับดาวมฤตยูในช่วงวันที่1ถึงวันที่7ด้วยนะคะทำให้งานในเดือนนี้เนี่ยท่านจะมีความก้าวหน้าแน่นะแม้ว่างานจะเป็นงานที่เคยมีปัญหาหรือเป็นงานที่ติดขัดมีปัญหาต่อเนื่องมาจากเดือนที่แล้วเนี่ยในเดือนนี้ท่านจะสามารถจัดการบริหารได้และจะแก้ไขปัญหาได้เป็นอย่างดีเลยนะงานที่เข้ามาในเดือนนี้อาจจะเป็นงานที่ต้องมีการพบปะพูดคุยเจรจาหรือต้องเดินทางบ่อยสักหน่อยนึงโดยเฉพาะวันที่1ถึงวันที่7เนี่ยในเรื่องของการงานอาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะมีดาวมฤตยูกุมอยู่กับดาวการงานของท่านด้วยอาจจะมีความวุ่นวายในเรื่องของการงานหรืองานที่ต้องเหนื่อยยากนะคะหรืองานที่เข้ามาเนี่ยอาจจะมีเหตุจะต้องมีการแก้ไขปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะหรือต้องใช้การตัดสินใจค่อนข้างสูงเลยนะคะในเดือนนี้ท่านใดที่กำลังรองงานอยู่ก็จะมีเกณฑ์นะคะในเรื่องของการได้ถูกเรียกตัวด้วยนะแต่ท่านใดที่กำลังมองหางานอยู่ในเดือนนี้ก็ถือว่ามีผลดีเช่นเดียวกันนะท่านใดที่กำลังมองหางานอยู่เนี่ยอาจารย์ก็มองว่าให้ท่านลองเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรารู้จักนะคะหรือปรึกษาเพื่อนนะคะให้เพื่อนลองหาให้นะคะหรือว่าถามไถ่เพื่อนดูท่านจะได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนและจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดีเลยนะและข้อดีในเดือนนี้คือนอกจากว่าท่านจะมีความก้าวหน้าในเรื่องของการงานมีการปรับตำแหน่งหรือว่ามีการ พัฒนาไปในทางที่ดีในเรื่องของการงานแล้วนะคะบางท่านผู้ใหญ่อาจจะเล็งเห็นความสามารถของท่านเห็นผลงานของท่านด้วยเลยทำให้ท่านจะได้รับโอกาสที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่เรียกว่าในเดือนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยส่งเสริมท่านดีนะคะใครอยู่ในช่วงกำลังสร้างผลงานเนี่ยเพื่อเอาตำแหน่งก็มีเกณฑ์ได้สมความปรารถนา มีเกณฑ์ได้รับการปรับตำแหน่งหรือว่าได้รับเงินค่าตำแหน่งด้วย หรือในทางกลับกันผลงานดีอาจจะได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ ได้รับใบประกาศที่ดีจากการทำงานอีกด้วย ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ขอให้ชาวราศีกุมมุ่งมั่นในเรื่องของการงานและการหาเงินให้ได้มากๆเลยนะคะ ส่วนรายละเอียดเรื่องไหนที่เป็นเรื่องไม่ดีเนี่ย อาจารย์ก็จะบอกเป็นระยะระยะให้ท่านได้นำไปนะคะ ปรับปรุงพัฒนาและแก้ไขมันจะได้ไม่เกิดเรื่องไม่ดีขึ้นนะ ทางด้านพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยถือว่ายังคงขายดีปิดจ็อบได้นะ แต่อาจจะเจอลูกค้าเรื่องมากเรื่องเยอะนะ ท่านก็อย่าได้ใส่ใจไปหรืออย่าไปมีปัญหากับเขานะคะ และระมัดระวังเจอลูกค้าหัวหมอรู้มากนะ หรืออาจจะหาวิธีการในการที่จะเรียกค่าชดใช้ท่านด้วย เพราะฉะนั้นพ่อค้าแม่ค้าถ้าจะส่งของให้ลูกค้าเนี่ยควรจะเช็คออเดอร์หรือว่าควรจะเขียนโน้ตไว้นิดนึงว่าให้เขาถ่ายวิดีโอนะคะ ระหว่างที่แกะไปด้วยจะได้ เขาเรียกว่าอะไรถ้ามีปัญหาจะได้รับผิดชอบ แต่ถ้าเขาไม่มีหลักฐานในการถ่ายวิดีโอระหว่างแกะของเนี่ยก็ถือว่าคุณไม่ต้องรับผิดชอบถ้าของมีปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ท่านควรจะต้องทำไว้เขียนไว้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้คุณรัดกุมในเรื่องของการค้าการขายการส่งของแล้วก็พยายามรักษาเครดิตร้านของคุณให้ดีด้วยนะอย่าให้เสียเพราะถ้าลูกค้าเนี่ยเขาเรื่องเยอะเรื่องมากแบบนี้เข้ามาในเดือนนี้จะมีปัญหาบานปลายได้นะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีกุมเนี่ยก็ต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วย ส่วนทางด้านสายงานอื่นๆนะคะ ที่ไม่ใช่พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็ยังคงมีสิ่งที่ต้องระมัดระวังเช่นกันคือ ชาวราศีกุมในช่วงนี้ระวังมีปากเสียง หรือมีการขัดแย้งทางด้านความคิดเห็น หรือความเห็นไม่ลงรอยกันกับเพื่อนร่วมงานก็ได้ หรือกับเพื่อนฝูงนะคะ หรือแม้แต่พี่น้องของคุณด้วยนะ สังคมรอบข้างก็ด้วยเช่นกันที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานนะ อาจจะเป็นเพราะความใจร้อนของท่านด้วย ความที่ท่านทำอะไรบุ่มบ่ามไม่ทันคิด แล้วก็อยู่ดีก็ออกความคิดเห็นไปโดยที่ไม่ได้ไตร่ตรองตรงจุดนี้ ไม่ได้คิดหน้าคิดหลังตรงนี้ท่านต้องระมัดระวังปัญหามันจะเกิดขึ้นจากการที่ท่านเนี่ยบุ่มบ่ามนะคะ ต้องคิดก่อนที่จะพูดด้วยนะปัญหาจะได้ไม่เกิดนะ ทีนี้เราก็มาดูทางด้านสุขภาพกันบ้างค่ะ ชาวราศีกุมนะคะ ในเดือนนี้ยังคงต้องระมัดระวังในเรื่องอุบัติเหตุจากการเดินทางนะ เนื่องจากดาวมฤตยูเลข0ยังโคจรทับดาวประจำตัวของท่านนะ และถึงแม้ว่าหลังจากวันที่ 7 กรกฎาคมไปแล้วนะคะ ดาวมฤตยูจะย้ายราศีเข้าภพพันธุก็ตาม ท่านก็ยังคงต้องระมัดระวังอุบัติเหตุจากการขับรถด้วย หรืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นภายในบ้านนะ และในเดือนนี้ชาวราศีกุมอาจจะมีภาวะเหมือนเป็นหวัดภูมิแพ้เนื่องจากสภาพอากาศแปรปรวนก็ได้ นะหรือบุตรหลานบริวารของท่านเนี่ยอาจจะมีการเจ็บป่วยไม่สบายด้วยนะคะส่วนท่านใดที่ทำงานทางด้านที่ต้องมีการใช้สายตาอยู่หน้าคอมเนี่ยควรจะพักสายตาหรือว่ามีอาหารเสริมทางด้านสายตาไปด้วยนะคะหรือบางท่านหักโหมในเรื่องของการงานเยอะเกินไปจะเป็นออฟฟิศซินโดรมปวดหลังนะคะเข้ามาได้ตรงจุดนี้ก็จะต้องระมัดระวังด้วยนะทีนี้ทางด้านความรัก ชาวราศีกุมนะคนโสดความรักของท่านอาจจะได้เริ่มต้นรักครั้งใหม่เข้ามานะคนที่เข้ามาหาท่านในเดือนนี้จะเป็นคนที่มีความอ่อนวัยหน้าอ่อนกว่าวัยก็ได้นะคะหรือเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูงด้วยเป็นคนทำอะไรก็กล้าคิดกล้าทำตัดสินใจอะไรก็ค่อนข้างที่จะเป็นตัวของตัวเองมากเลยนะคะเรียกได้ว่าเนี่ยเขาจะมีความคิดความอ่านเป็นของตัวเองเรียกได้ว่าไม่ต้องพึ่งใครเลยนะเขาจะเป็นคนชัดเจนด้วยนะเอาคือเอาไม่เอาคือไม่เอา ชอบคือชอบไม่ชอบก็คือไม่ชอบเขาจะพูดตรงๆมาเลยนะอาจจะเจอกันระหว่างการเดินทางหรือมีคนกลางเป็นสื่อชักนำมาให้เจอกันก็ขอให้ชาวราศีกุมทุกท่านนะคะดูใจกันไปก่อนนะคะสักพักหนึ่งเพราะดูแล้วเนี่ยชาวราศีกุมจะตัดสินใจอะไรเร็วเกินไปในเดือนนี้บางทีบางครั้งไม่ได้คิดไม่ได้กรองดูก่อนเนี่ยอาจจะผิดพลาดไม่ตรงปกก็ได้ทีนี้มาดูชาวราศีกุมที่เป็นคนมีคู่แล้วบ้างความรักของท่านอาจอยู่ในภาวะที่คนรักของท่านในช่วงนี้จะมุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานนะมุ่งมั่นในเรื่องของการสร้างตำแหน่งสร้างผลงานสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวด้วยนะอาจจะไม่มีเวลาให้กับท่านบ้างหรือว่าไม่ค่อยได้เจอกันหรือว่าเจอกันก็ต่างคนก็ต่างวุ่นวายในเรื่องของการงานตรงจุดนี้ก็ขอให้ชาวราศีกุมทุกท่านนะคะเข้าใจคู่ครองของท่านให้มากๆด้วยคุณควรจะต้องระมัดระวังตัวคนเองนี่แหละจะหาเรื่องเพราะการพูดอะไรไม่คิดหรือปากไวพานหาเรื่องจุกจิกจุกจิกตรงเนี้ยขอให้ชาวราศีกุมนะคะอย่าหาทำนะมันจะบั่นทอนกำลังใจซึ่งกันและกันทางที่ดีเนี่ยคุณควรที่จะมีการให้กำลังใจที่ดีทางคำพูดนะควรที่จะมีการแบบว่า take care ดูแลซึ่งกันและกันจะดีกว่าอันนี้จะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขในครอบครัวเกิดขึ้นนะทั้งหมดทั้งหมดนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกุมอาจารย์ก็ขอให้คุณนำคำพยากรณ์ไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดแล้วก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่มีกันเข้ามานะคะขอบคุณทุกการกดติดตามกดคอมเมนต์นะกด Subscribe กดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยนะคะและท่านไหนที่อยากจะรับการพยากรณ์เป็นรายส่วนตัวเนี่ยก็สามารถทักมาในคอมเมนต์ที่อาจารย์จะทิ้งลิงก์การติดต่อไว้ให้ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะก็ขอให้อยู่เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไปขอให้ชาวราศีกุมเนี่ยมีความเฮงปังอย่างที่อาจารย์ได้พูด นะแล้วก็มีความโชคดีมีชัยด้วยนะคะผิดพลาดพลั้งประการใดไปอาจารย์ก็ขออภัยด้วยก็ขอให้อยู่เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ